สวัสดีทุกคน อยู่ในช่องเมาโนหนึ่งในไทยนะครับผมที่ไม่ ขอโทษทุนดูด้วยนะครับ ที่ไม่ได้อัดคลิปมาเป็นอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับผม เพราะว่าผมมีธุระบางอย่างนะครับผมก็เลยต้องย้ายนะครับผม วันนี้จะมาสุ่มกางเกงลายสก๊อตนะครับผม ผมแอบสุ่มไปแล้วแหละ เพราะว่าคลิปที่แล้วอ่ะเพชรไม่พอผมเลยต้องเติมเพิ่มนะครับผม ไปสุ่มไปแล้วนะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับผม ไปอีก50เพชรนะครับผม ไปกันต่อเลยครับ นี่นะครับผม นะครับผม พอดีฮะ 75นะครับผม แลกไปเลยครับ นะครับผม ว้าว ว้าว อย่างเท่เลย กางเกงลายสก๊อตอย่างตึงอย่างเฟี้ยวนะครับผม นี่นะครับผมกล้ามทองนะครับกล้ามทองกับกางเกงนี้เข้ากันนะครับผม แต่ผมชอบใส่กางเกงลายสก๊อตเพราะมันเท่ เดี๋ยว กดสักทีสิครับ โอ้ยทั่วไปสิครับ เร็วๆไม่อยากคลิปมันไอ้นี่ก่อนนี้ เมื่อไหร่จะเสร็จ ไม่เป็นไรหรอกเราเล่นด่านนี้ก็แล้วกันนะครับผม เล่นด่านหมาป่านะครับผม อาจจะไม่ได้เล่นนานนะครับผม ก็ต้องดูนะผมว่าที่ผมไม่ได้หายเป็นเดือนเนี่ยผมจะเล่นออกหรือไม่นะครับผมตอนนั้นคุณดูนะ มาดูกันมาดูกัน อ้าวอ้าว เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้อะ โอ้โห เน็ตเน็ตเน็ตโอ้โห โอ้โหเน็ตโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำไมเน็ตผมเป็นอย่างนี้ได้ ไม่เป็นไรไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดูไม่เป็นไร เน็ตผมกระตุก เล่นเหมือนเซิร์ฟเอสเล่นเหมือนเซิร์ฟเอสวายไปได้ ไม่ตาย ไม่เป็นไรไหมไหมไหมนะครับ เมื่อกี้คนดูเห็นเขาทำอะไรหรือไม่ เดี๋ยวทุกคนไปดูนะครับดูให้เขาเล่นนะโอ้โห โอ้โหทำไมมันตึงจังวะ โอ้เบื่อว่ะ ว่าจะโชว์ตึงสักเกมไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ แม่งเหมือนเดินเหมือนบอทเป๊ะเลย มาสายสุดละ นี่ไง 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 บอกแล้วอย่าซ้ำศพ นี่ไง ดูมันเล่น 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 เล่นอย่างนี้แล้วผมจะใส่สุดด้วยไง เอ้า อะไร <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ย กลัวโดนใส่สุดเหรอ มาดิ ใส่สุดละ มา เดือดละ ตอนนี้ขออีกเกมหนึ่ง สามศพอย่างนี้ผมยอมไม่ได้อ่ะ ชิบหายแล้วยังไม่ได้รีวิวเลย ต่อครับ ต่อเลย ต่อก่อน ดอก่อน ผมไม่อยากให้คลิปมันยาว โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเล่นคนเดียวดีกว่า เล่นได้คนดู นี่ละกัน ไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวมาเล่นกันดีกว่านะครับ นี่กางเกงลายสก๊อตนี่โคตรตึงโคตรเฟี้ยว Edit Part มีอะไรบ้างอะ โอเค โอเค แล้วเรามาดูกิจกรรมมันดีกว่า โอเค นะผมมา
Double kill.
โอ้โห มา
Double kill. Triple kill.
มา โอเค โอเค ต่อ เจไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม ต่อเลย ต่อเลย โอ้โห โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกางเกงก่อนนะครับ และนี่ก็คือ สกินใหม่กางเกงลายสก๊อตนะผม โคตรตึง โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวเงาะ โคตรตึง โอ้ยหนอเล่นแต่ละปืนเนาะ
Double kill.
มาดิ มา มาเลยดีกว่าครับ หนีไปไหนอ่ะ
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยโอ้โห โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไป
Double kill.
นี่เป็นไง
Triple kill.
นี่สายนักแข่งครับสายนักแข่ง สายนักแข่งนะคนดูผมจะบอกไว้ให้สายนักแข่งเขาไม่จำเป็นที่ต้องยิงแต่หัวก็ได้ ผมจะบอกไว้เลย ถ้าเราอ่ะแค่เล่นคำบันเทิงไม่ต้องแบบ ไปจริงจังอะไรขนาดนั้น นะผม เราไม่ต้องไปจริงจังอะไรกับมันมากเราแค่เล่นสิ่งที่เรามี นะผม เรามีอะไรเราก็ต้องควรมีความสุขถึงสิ่งที่เรามีนะผม ผมจะเป็นคนที่เวลาเล่นไฮไลท์หรือ แม้แต่สเต็ปนักแข่งอยู่ มันจะไม่มีใครแบบผมจะไม่พูดนะผม เพราะว่าโทรศัพท์ตอนนี้ผมมันดูออกแหลกๆนี่ นี่ โอ้ยเกินไปเล่นสามารถ นะครับผมดู ไหวชิวไหวชิวผมบอกเลย โอ้เก่งจัดเลย โอ้โหสุดยอดยิงไม่ตายด้วย
Double kill.
มาดิ
Triple kill.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา จบเกมสักทีนะครับผม สรุปผมง่ายๆนะครับผม GG Easy นะครับผม <laughs> ไหวชิว สเต็ปนักแข่งเขาจะเล่นกันอย่างนี้นะครับผม แล้วสรุปเป็นไงบ้างครับผมว่าคลิปสำหรับผมรีวิวกางเกงสกอตนะครับผมกางเกงลายสกอตนะ แล้วตอน ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็เหมือนเดิมนะครับผม ไป ใส่ที่คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ไปพูดคุยกันได้เลย นะฮะ แล้วเดี๋ยวไหนๆผมก็จะไอ้นี่ละ สุ่มสักหน่อย นะผม89เพชร ไปเลยครับ สุ่มหมัดนะ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรา ไปสุ่มหมัดนานิคอน นะ ว้าว ว้าว เฮ้ย เฉยเลย ขออันนี้ โอ้โห เกินไป โอ้โห เกินไปครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ไอวอลละ โอ้ยก็เกินไป ถล่มเพชรนะครับผม นะ เดี๋ยวเราไปดูไอวอลนะครับผม ไปดูไอวอลนะ นี่นะ ไอบอบูยาเดนะครับผม ตามนี้นะครับผม ก็ทุกคนชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์นะครับผม ผมขอสั่งเดียวก็คือฝากกดไลค์ กดฝากผมขออย่างเดียวก็คือฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เมื่อเวลาผมทำคลิปออกใหม่ๆนะครับผม มันจะเด้ง เวลาแบบผมลงคลิปเสร็จเงี้ย มันจะเด้งให้กับทุกคนที่ติดตามผมนะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ผมไม่แค่มารีวิวให้คนดูดูนะครับผม คลิปนี้ผมขอจากลาทุกคนไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าเป็นไรนั้นก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับ จุ๊บมาก